อย่าเข้ามา
ตายอ้วนอะ
หน้าแหก
อืม
อย่าเข้ามาบอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ทีบ
เอ้ย อุ้ยอย่ามั่วดิ
ทีบ อืม
ไปไกลๆนี่อย่ายุ่ง
อื
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ม อืมทีบ ทีบ
เฮ้ยเราไล่
ทีบทีบ
เราไล่เวทอยู่อย่าเพิ่ง
มึงพื้อมึงพื้อ ทีบทีบ โอ้ยตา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 ย วิ่งนี่วิ่งนี่ระเบิดเกวียงหัวเลยอืม ให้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  มึงพื้อ อืม
มาหมด ไปไกลๆ
เหี้ย
ทีบ
เอ้ยไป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 
อืมอืม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กูว่าหวานดีกว่าว่ะ
อย่าหัก
แม่งมูนมูนโหดแล้ว
เอ้ยอย่ามากวนดิ
ไล่ถีบไล่ถีบ มานี่ ถีบอืม ถีบ
กูเล่นเลดดีกว่าเยอะเลย
ถีบ ไอ้ บิงบิงนี่ บิงนี่บิงนี่ ถีบจุกมุงจุกรูจุกรู จุกรูจุกรู
โคตรขี้โกงเลยอ่ะ